สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน มาไปต่อกับประวัติของเหมาเจ๋อตงที่ยังคงค้างกันใน part ที่แล้วกัน วันนี้จะสะสางให้เสร็จนะครับ โอเคครับผม ครั้งที่แล้วเราต่อจากการที่ว่ามีคนตายจากการอดอยากการถูกกดขี่ข่มเหง การใช้แรงงานทาสและการประหารชีวิตหมู่ตั้งแต่ 40 ล้านไปจนถึง 80 ล้านคนนะครับ มาเริ่มกันเลย ระบอบการปกครองของเขาถูกอธิบายว่าเป็นระบบรวบอำนาจเบ็ดเสร็จ เขายังได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้เปลี่ยนประเทศจีนจากประเทศกึ่งอาณานิคมให้กลายเป็นมหาอำนาจชั้นนำของโลกผ่านการส่งเสริมการรู้หนังสือ สิทธิสตรีการดูแลสุขภาพขั้นพื้นฐาน การศึกษาขั้นพื้นฐาน และอายุขัยเฉลี่ยของประชาชน ภายใต้การนำของเหมาประชากรของจีนเพิ่มขึ้นจากประมาณ 550 ล้านล้านเป็น 900 ล้านคน ภายในประเทศจีนเขาได้รับการยกย่องเป็นวีรบุรุษของชาติ ผู้ปลดปล่อยประเทศจากการยึดครองและการกดขี่จากต่างชาติเขากลายเป็นผู้นำทางอุดมการณ์และมีอิทธิพลอย่างสูงต่อขบวนการคอมมิวนิสต์ระหว่างประเทศ ทั้งยังเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดองค์กรลัทธิเหมาจำนวนมากนะครับสวัสดีครับ